ทุกทุกคนเห็นไหมนี่เห็ดนางรมจะ อยู่ บน ขอนไม้อันนี้ ขอนไม้ที่ตายแล้วนะคะแต่ ส่วนมากจะเป็นเห็ดนางรมนะจ๊ะนี่เห็นไหม เต็มเลยค่ะชนบทแดนไกล by Oley มาเจอเห็ด ใช่เห็ดหนังไก่หรือเปล่าจ้าทุกๆคน นี่ค่ะ นี่อีก กลุ่มหนึ่ง นี่ท้องเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ อืม ต้นไม้ตรงมีตรงมีกาบเด้อันอันที่มันหล่นหล่นแล้วมันบ่มีเห็ด ไกล bei Oley วันนี้ก็ออกป่าหาเห็ดเช่นเดิม ตอนนี้เห็ดมาโรเน่นออกแล้วนะคะทุกๆคนดูสิ ออกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อวานก่อนก็มานะจ๊ะ แต่ไม่เจอ ดูสิบานแล้วเนี่ย แต่ดอกนี้ กำลังน่ากินเนาะ นี่ค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาตะกร้ามาเนาะ เพราะว่า ไม่รู้ว่า เห็ด จะงอกหรือเปล่า แค่อยากมาดูเฉยๆก็ได้เห็ด นางรมมาแล้ว เยอะเหมือนกันนะคะในนี้ แต่ดูสิดอกนี้กินได้ไหมเอ่ย โอ้ย เก็บไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวจะเอาฟองน้ำเขาออกนี่ค่ะ ฟองน้ำเขาออก เห็ดงอกแล้วทุกคน นี่ค่ะ ตอนตอนนี้ ขนาดนี้ยัง <laughs> เก็บไปกินอยู่แต่เดี๋ยวเยอะๆ อย่างนี้เอาแต่ขานะคะ เห็นไหมคะทุกคนกวาง ทาก จะไปหากินเห็ดแน่เลย เห็นไหมเพื่อนๆ ฮัลโหล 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 กวางจ้ะ เขากลัวเรานะ เขาไม่กล้าขยับเลยเห็นไหม ฝนตกด้วยทุกคน แต่ว่าถ้าอยู่ในป่าก็ไม่ไม่เปียกนะคะ วันนี้สุกเต็มเลย แต่ไม่ได้เก็บเนาะ เก็บชิมนิดนึง <laughs> ฝนตก นี่น่าจะเป็น เห็ด เห็ด เห็ดหน้าแหล่นะ เห็ด นะ นี่ค่ะ นี่ เห็ดคันล่ม เห็ดม้าโลเน่นนะคะออกแล้วเนี่ย เห็ดคันล่มนะคะพูดผิด เห็ดคันล่มหรือเห็ด พาราโซนนะคะ แต่ถ้าเป็น เห็ดม้าโลเน่นดอกเขาจะสีน้ำตาล เกือบดำนะคะถ้ามองไม่ดีหาไม่ค่อยเจอ มองไป ตรงนี้ค่ะ ไม่รู้จะใช่เห็ด น้ำหมากหรือเปล่า ใช่ค่ะ <laughs> เห็ดน้ำหมากก็งอก แล้วจ้ะนี่ นะคะ นี่ เท่า เท่าฝ่ามือเล่เลยนะคะดิดิ เก็บ นี่ค่ะโอ้ดูขาเขาดิค่ะ ใหญ่มาก อืม เนาะ ดูเอาถุงมาใส่ <laughs> คราวหน้าจะเอาตะกร้ามานะ เจออีกแล้วนี่ค่ะนี่ดอกหนึ่งนี่ว้าย โอ้โหดูขาเขาดิคะเนี่ย อืม นี่ค่ะ ดูขาเขาใหญ่มากเลย หน้าแหล่หรือเปล่า ฮะทุกคน นะเห็ดกินได้เลยนี่จ้ะ หน้าแหล่ โอ้โห เยอะเลยค่ะเนี่ย นี่ ดู เห็ดกินได้จะมีแมลงเจาะนะคะเนี่ยเดี๋ยว แยกถุงต่างหาก นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นขาเขา ดูสิขาเขาเนี่ย นี่ค่ะ เขางอกติดกันเลยนะเนี่ย หัก เนี่ย หอม นี่ค่ะ นี่ค่ะ โหเหยียบเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง สะอาดสะอาดเลย ดูเห็ดมาโรเน่นดอกสิดิ โอ้ย งอกอะไรตรงนี้ น่าจะไม่ได้เลย เนี่ย ได้แต่ขาเขานี่ ขาเขากินได้ขายังแข็งอยู่นะคะเนี่ย นะคะทางเขาชันอย่างนี้นะคะ เหมือนเราเดินบนเขาอะค่ะ เดินลำบากนิดหน่อย แต่ก็โอเคนะคะแต่ว่า ถ้า เท้าไม่ดีก็จะเจ็บหน่อย แต่ชอบเดินเนาะเดินได้เดินได้ นอน เจออีกแล้วเห็ดนางรม นี่ค่ะ อืม ออก นี่ค่ะเดี๋ยวไปล้างเอา นี่ต้องเละแน่เลยดูสิ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้า เอาตะกร้ามา เจอเห็ดน้ำหมากอีกแล้ว ขา ขาใหญ่ๆนี่ ดูสิ ขา ขาใหญ่ๆเลย อุ้ย ถ้าเห็ดม้าโรเน่นออกนะคะดอกเขาจะน้ำตาลเกือบดำนะ มองแทบไม่เห็นเลยนะ นอกจากที่เขาจะบาน ใหญ่นะ ถึงจะมองเห็น แต่เขาเริ่มงอกแล้วนะคะ เห็ดนางรม กำลังงอก เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ ไม่เก็บนะยังเล็กอยู่ อันนี้ นะเดี๋ยว วันหลัง แต่เขางอกเร็ว วันนั้นมายังไม่งอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เห็นไหมคะนี่ค่ะ โอ้ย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  ไม่เก็บ ไว้เก็บอันนี้แต่นี่ ขาเขาใหญ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วจะเก็บนี่ค่ะ งอกเต็มเลยค่ะ โอ้เยอะเลย เยอะเลยค่ะทั้งขอนเลยค่ะแต่เขายังเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ ขอนนู้นก็มี อันนี้ไม่เอา นี่ค่ะเต็มเลยค่ะ ฝนก็ตก เห็นไหมงอกเต็มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้า น่าจะเยอะนะ อีกสองวัน มาอีกทีวันอาทิตย์ อืมเต็มเลยค่ะ ดูดูสิคะ อืม งอกเต็มเลย เดี๋ยวเอา ที่เก็บได้เนาะเออนี่ นี่ค่ะ อยู่ติดถนนเลยนะคะขอนไม้นี่ ที่เขาตัดลงใหม่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม นี่ เดี๋ยวไว้เก็บวันอาทิตย์ ถ้ายังไม่มีใครมาเก็บเนาะนี่ค่ะ นี่ เยอะเลย เราตัดก็เหมือนเดิมนะคะก็เลย ใช้ดึงเอาเขาจะงอกที่ใหม่นะคะจะไม่งอก ตรงที่เราตัดเนาะ จากการที่เล่สังเกตมาทุกๆรอบนะคะ ที่เล่ ตัดไปกินก็เขาก็จะอยู่เหมือนเดิม นี่ค่ะดอกใหญ่หน่อย ดู เพื่อนเอ้ยเยอะเลยค่ะ หืมของงอก ติดถนนด้วย ถ้า <laughs> ใครมาเจอถ้าเขารู้ รู้จักเห็ดแล้วเขาเคยกินนะคะเขาก็คงจะมาเก็บเนาะดูดิ จริงๆเว้นแค่วันเดียวเองค่ะ วัน วันพุธค่ะ เล่มาเก็บเนาะ ดูวันนี้เขา ขึ้นอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ โตเร็วมาก นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ขอนไม้ที่เขาตัดลง ปีนี้เองนะคะเนี่ย นี่ดูสินี่ ดอกกำลังกินเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะน่ากินไหมเนี่ยดูดิ เจออีกแล้วนะคะกิ่งไม้เล็กๆอย่างนี้เขาก็งอกได้นะคะ นี่ค่ะ ทุกๆคนเห็นไหมนี่เห็ดนางรมจะ อยู่ บน ขอนไม้อันนี้ ขอนไม้ที่ตายแล้วนะคะแต่ แต่เขาไม่ร่วงลงพื้นเนาะเนี่ย เขาหักลงไป นู่นค่ะ อยู่บนกิ่งไม้ นู่นนะเห็นไหม จะเอายังไง ต้องใช้ ไม้ค่ะ เขี่ยเขาลงมาเนาะ ไม่ได้เอา ไม้ ขาตั้งกล้องมาเนาะต้อง วางกล้องไว้ก่อน ดูเล่จะเขี่ยได้ไหม โหเมื่อกี้ ไม่ได้กดถ่าย ล่วงลงมาแล้วจ้ะนี่ สาถ่ายอย่างดี นี่จ้ะ ได้กลุ่มหนึ่งเลย กำลังกินเลยจ้ะ นี่ค่ะ ถ้า เราไม่เก็บเขาเขาก็จะ เน่านะคะ เนี่ยค่ะ กำลังงาม กลุ่มนี้ได้ กิน หนึ่งคาบเลยนะเนี่ยหนึ่งเวลา นะคะนี่ ทากตัวนี้กินเห็ดนางรมอะน่ากลัวไหมเพื่อนๆดูทากตัวเบิ่มเทิ่มเลย กินซะ ตอนนี้เห็ดเริ่มเยอะแล้วไม่แย่งแล้ว เห็ดหน้าแหล่อีกแล้วจะดู ดอกน่ากินไหมคะ นี่โดนแมลงแทะไปนิดนึง โอ้แฟนมารับแล้วกะจะเก็บอีก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เราไปเจอกันที่บ้านไปดูว่าได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ในถุง นี่คือเห็ดหน้าแหล่นะคะแม่ได้ออกมาเนาะ เต็มแล้วนี่เต็มเลยวันนี้ ส่วนมากจะเป็นเห็ดนางรมนะจ๊ะนี่เห็นไหม เต็มเลย นี่ไม่แน่ใจว่าเห็ดอะไรนะคะ แต่ญาติบอกกินได้อันนี้เป็นเห็ด มาโรเนนนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเห็ดน้ำหมากได้หลายดอกอยู่หนึ่งสอง สามสี่ดอกอยู่จ้า นี่ค่ะเห็ดวันนี้ที่เราได้มา อยู่ในถุง เห็ดหน้าแหลงให้เอาออกแล้วจ้ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่โชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ